เรื่องสั้นให้ข้อคิดเรื่อง ขนมปัง 2 ก้อน ชายสูงอายุคนหนึ่งมีขนมปังอบใหม่2 ก้อน ขณะที่เขาเดินไปตามถนน เด็กสาว3คนที่หิวโหยก็เข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว ท้องของพวกเขาร้องโหยหาขนมปัง ได้โปรดมอบอาหารให้เราด้วยเถอะ สาวๆแต่ละคนขอร้อง ชายคนนั้นสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหูหนวกและเป็นใบ้ ขณะที่เธอใช้ภาษามืออย่างชัดเจน เขาพูดว่า ฉันมีขนมปังแค่2ก้อน ฉันจะแบ่งให้พวกเธอ3คนได้อย่างไร จู่ๆเด็กสาวคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้น คุณสามารถแบ่งปันขนมปังระหว่างเรา2คนที่สามารถพูดและได้ยินได้ เด็กผู้หญิงหูหนวกและเป็นใบ้ไม่ได้อะไรเลย ชายคนนั้นถาม แต่ทำไมเธอถึงไม่ได้รับส่วนแบ่งล่ะ หญิงสาวตอบกลับ เพราะเธอต่างจากเรา ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าว ก็เธอรู้อะไรไหม ที่จริงฉันคิดว่าเธอมีเหตุผลนะ เธอสองคนที่สามารถพูดและได้ยินจะได้รับขนมปังคนละก้อน แต่เด็กผู้หญิงที่หูหนวกและพูดไม่ได้จะไม่ได้อะไร และไม่มีอะไรให้เธออย่างแน่นอน เขายื่นขนมปัง2ก้อนให้สองสาวอย่างรวดเร็วและเดินจากไป เด็กหญิงกระโดดด้วยความดีใจและปรบมืออย่างตื่นเต้น ในขณะเดียวกัน เด็กหญิงหูหนวกและเป็นใบ้รู้สึกเศร้าและสลดใจ เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ขณะที่มองดูเด็กผู้หญิงคนอื่นๆเดินจากไปอย่างมีความสุข ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ชายสูงอายุมาที่ถนนพร้อมกับถุงอาหารและนมสด เมื่อเห็นเขาอีกครั้ง เด็กสาวผู้น่าสงสารทั้งสามก็พุ่งเข้ามาหาเขา แต่น่าแปลกที่เขากลับยื่นถุงอาหารและนมสดให้เด็กผู้หญิงหูหนวกและเป็นใบ้ เธอประหลาดใจอย่างยิ่ง จากนั้นเขาก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เธอ เธออ่านมัน บางทีถ้าเธอไม่ได้ในสิ่งที่เธอต้องการ สิ่งที่ดีกว่าอาจรอเธออยู่ หลายครั้งเรารู้สึกเศร้าและสลดใจเมื่อชีวิตไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เราเสียใจมากกับสิ่งที่เราสูญเสียไปในชีวิต ซึ่งเราพบว่ามันยากมากที่จะมองในด้านดีของมัน ความจริงก็คือ บางทีสิ่งที่เราต้องการมักไม่มาหาเรา ไม่ใช่เพราะเราไม่สมควรได้รับ แต่เพราะเราสมควรได้รับมากกว่านั้น ความสุขของชีวิตอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ